สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์แล้วครับ มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับน้ำที่ ถนนสองสองหกนะครับรอยต่อของ อำเภอกันทรารมย์กับอำเภอเมืองนะครับที่บริเวณห้วยกะเดินนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำมุ่นหนุน ถือว่าสูงมากนะครับ ท่วมเขา นะครับหน้าปีของพี่น้อง ชาวตำบลดูนะครับ ประมาณประมาณ หลายแล้วละครับ ท่วมเขาหน้าปีของพี่น้องนะครับตอนนี้ น่าสิประมาณห้าสิบหกสิบไร่นะครับ ของพี่น้องชาวตำบลดูนะครับ ตอนสถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับ ได้ ล้น ขอบถนนออกมานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ สองฝั่งทางนะครับน้ำล้นถนนออกมาเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ โปรดใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับ ใส่รถใส่ถนนอย่างระมัดระวังนะครับพี่น้องครับ ลมหนาว หนาวแรกของปีครับมาแล้วครับ พร้อมกับน้ำแล้วครับ น้ำไหลครับพี่น้องครับ เริ่มล้นถนนนะครับสองฝั่งทางนะครับของ เส้นสองสองหกนะครับรอยต่ออำเภอเมืองกับอำเภอกันทรารมย์นะครับ เริ่มล้นถนนออกมาแล้วครับพี่น้องครับ สถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้นะครับพี่น้องครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฝั่งทางนะครับฝั่งฝาย น้ำล้นบ้านกระบาลแล้วครับนี่ พี่น้องกำลังทกเบ็ดนะครับ สถานการณ์น้ำล่าสุดแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องในเบิง สถานการณ์อีกฝั่งทางหนึ่งแล้วครับ ท่วมสูงสุดเลยครับพี่น้องครับ น้ำมุ่นหนุนตลอด ผู้ที่ ใส่ถนนสองสองหกนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับถนนอุบลศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับนี่ อีกฝั่งทางหนึ่งกกำลัง น้ำกำลังปิมปิมออกมาแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้กินระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ โปรดใส่ถนนอย่างระมัดระวัง นะครับพี่น้องครับ ถนนเส้นสองสองหกนะครับอุบลศรีสะเกษ อยู่ช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่สองร้อยเก้าสิบสองนะครับ กินเนื้อที่ของผิวถนนทั้งหมด สองเลนนะครับพร้อมกับ พร้อมกับเลนมอเตอร์ไซค์เป็นสามเลนนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พร้อมกับเลนมอเตอร์ไซค์กับรถใหญ่นะครับ ครับพี่น้องครับ กินเนื้อที่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ถนนฝั่งนั้นกำลังปิมออกมากันครับพี่น้อง นี่เป็นข้อสะพานนะครับนี่ รอยต่อระหว่างบ้านกะบากับบ้านหนองยางนะครับ ตรงนั้นเป็นฝายน้ำล้นบ้านกะบานะครับ สถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับเนี่ย เยอะมากๆนะครับน้ำหมุนหนุนขึ้นมาครับ นี่ครับพี่น้องครับกลายเป็นทะเลสาบไปเลยนะครับน้ำล้นห้วยกระเดินแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องได้เบื้องน้ำนะครับ มวลน้ำมันหลายอีหลีครับพี่น้องครับ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ น้ำห้วยกระเดินแล้วครับพี่น้องครับ ล้น เดี๋ยวผมจะไปเบิ้ง พาพี่น้องไปเบิ้งหน้าเขาอีกนะครับ ของชาวบ้านหนองย่างนะครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่น ทกตกปลาแล้วครับเพิ่นได้ปลายี่สบใหญ่อยู่เด้นี่ พี่น้องครับไปเบิ้งปลาพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เด้ครับนี่ แบบหลายเติบอะตัวใหญ่ๆเลย ปลายี่สกใหญ่ครับ ลงเบ็ดหาขั้นใส่ปลายี่สกโอ้ลมแห้งครับพี่น้องครับ ฟังเสียงลมนะครับลมหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากำลังมาฝนจะตั้งเข้ามาครับพี่น้องครับ นะครับ ท่วมหน้าเขาหน้าปีของพี่น้องนะครับ น้ำล้นออกมาจากท่อระบายน้ำนะครับ น้ำล้นออกมาจากท่อระบายน้ำนะครับมาท่วมหน้าเขาพี่น้อง ชาวบ้านหนองย่างชาวตำบลดูล่ะครับนี่ ถือว่าหนักครับปีนี้ พี่น้องเบิ้ง มวลน้ำยังหลายครับ ลมหนาวกับมาน้ำกระท่วมครับพี่น้องปีนี้ มวลน้ำครับยาวเลยล่ะ ผมจะลงไปเบิ้งนะครับโอ้ยเลือกอีหลีครับพี่น้องครับเนี่ย เพียงเขาเหรอ ทางเขาหน้านะครับนี่ มวลน้ำเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ ท่วมหน้าเขาหน้าปีของพี่น้องนะครับโอ้ น้ำหลายแห้ง ลมแห้งครับพี่น้องมานี่ ลมหนาว นะครับ ตรงนั้นเป็นฝายบ้านกระบาแล้วครับ ออกมาจาก แม่น้ำห้วยกระเดิน นะครับ ว่าน้ำครับแม่น้ำ มาก เขาหน้าปีของพี่น้องเสียหายครับพี่น้องปีนี้ หลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับเพราะว่าจะเป็นอำเภอ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชาวจังหวัดอุบลชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับเขาหน้าปีปีนี้เสียหายครับ อุทกภัยหนักจริงๆครับปีนี้ครับ